ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Family Trip ช่องท่องเที่ยวแนวครอบครัว ตามสโลแกนของเราเที่ยวให้สุดสนุกแบบมีสาระ เปิดโลกทัศน์แห่งการชิมกับครอบครัว Family Trip ทริปวันนี้เราพามาแถวเยาวราชพามาที่วัดกุศลสมมาตรนะครับ วัดกุศลสมมาตรตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเจ็ด ถนนราชวงศ์ แขวงสัมพันธวงศ์ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร วัดนี้ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ได้รับพระราชทานนามเป็นภาษาอนัมว่า
ซักต้าอึ้งกั่วโพผึกตือ
หรือที่ชาวอนัมมักเรียกกันว่าโจโผเผือก และนิยมเรียกกันเป็นภาษาจีนว่าโพฮกยี่ ได้พระราชทานนามว่าวัดกุศลสมมาตร มีความหมายว่าวัดที่มีแต่ความดี ความบริสุทธิ์ ดุจน้ำในสาคร วัดกุศลสมมาตรนั้นไม่มีหลักฐานใดปรากฏชัดว่าผู้ใดเป็นผู้ถวายที่ดินให้ตั้งวัด เพราะหลักฐานบางส่วนถูกไฟไหม้ทำลายไปในคราวที่เกิดอัคคีภัยในอดีต ได้แต่เพียงสันนิษฐานว่าตระกูลของท่านพระเจริญราชทน เท่งเลาหะเศรษฐี เป็นผู้มอบที่ดินให้ตั้งวัด เพราะตามหลักฐานที่ปรากฏชัดในเอกสารหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ซึ่งได้มีการบันทึกเรื่องราวของท่านเจ้าอธิการเหมียนหยาง อดีตเจ้าวาดรูปที่สอง วัดกุศลสมมาตร ได้มีหนังสือกราบบังคมทูลพระกรุณา เพื่อขอผูกพันธสีมา เพื่อฉลองเป็นพระราชกุศลเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน รัชสมัย หนึ่ ร้อยสิบแปด สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ซึ่งมีใจความตอนหนึ่งว่า
ด้วยวัดกุศลสมมาตรนั้นอาตมาภาพกับสัปบุรุษทั้งหลายมีอุบาสกอิ่มภรรยาพระเจริญราชทนเป็นประธานได้ช่วยกันปฏิสังขรณ์เสร็จแล้วและมีการฉลองเมื่อวันที่สิบเดือนพฤศจิกายนรัชสมัยหนึ่งร้อยสิบแปดครั้งหนึ่งแล้วแต่ยังหาได้ผูกพันธสีมาไม่อาตมาภาพกับอุบาสกอิ่มขอรับพระราชทานที่ผูกพันธสีมาโดยกว้างแปดวาเก้านิ้วยาวสิบสองวาสิบเอ็ดนิ้วขอเจ้าคุณได้อนุเคราะห์นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาการจะควรประการใดสุดแล้วแต่ทรงพระกรุณาโปรด
ภายในพระอุโบสถเราก็จะได้พบกับองค์พระประธานเดิมเป็นพุทธรูปเก่าแก่อยู่คู่กับอุโบสถมาตั้งแต่เริ่มสร้างมีนามว่าพระศรีศากยมุนีเซงไก่ยูไลหรือรู้จักกันในนามว่าพระยูไลซึ่งเดิมทีเดียวเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดองค์ไม่ใหญ่นักอยู่คู่กับเยาวราชมาร่วมร้อยปีต่อมาภายหลังท่านพระครูบริหารอนันต์พรตหรือเจริญกินเจียวหรือพระมหาคณามธรรมปันธิวัฒน์เจ้าคุณใหญ่อนัมนิกายเจ้าวาดวัดกุศลสมมาตรรูปปัจจุบันได้เป็นผู้นำพุทธศาสนิกชนบูรณะองค์พระพุทธรูปใหม่โดยใช้ปูนปั้นโบกทับองค์เก่าให้ใหญ่ขึ้นกว่าองค์เดิมกระทั่งประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้บูรณะครั้งล่าสุดลงรักปิดทองทำให้องค์พระยูไลสวยและเด่นสง่าคู่กับอุโบสถวัดกุศลสมมาตรเป็นอย่างมากดุจในปัจจุบันนอกจากนี้ยังมีพระโพธิสัตว์อีกหลายพระองค์ในอุโบสถเช่นพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์หรือพระแม่กวนอิมปางเหยียบปลาท้าวมหาชมพูหรือพระเวทโพธิสัตว์ผู้เป็นธรรมพิบาลและพระกิตติคันโพธิสัตว์พระศรีอริยเมตไตรหรือหนีเล็กขุกโชคเป็นต้นนะครับวัดกุศลสมมาตรนอกจากเป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันแล้วพระมหาคณาธรรมปัญญาธิวัฒน์ได้มองการไกลในภายภาคหน้าแห่งพุทธศาสนามีความประสงค์ที่จะสร้างโรงเรียนเพื่อให้เด็กเยาวชนชาวพุทธได้เรียนหนังสือเพื่อจะเป็นศาสนทายาทในภายภาคหน้าท่านได้ใช้เวลาศึกษาวิธีการและรอโอกาสจังหวะเหมาะสมเพื่อที่จะสร้างโรงเรียนนานนับถึงห้าสิบปีนะครับจึงได้สร้างโรงเรียนแห่งแรกของคณะสงฆ์อนัมนิกายที่ชื่อว่าโรงเรียนกุศลสมมาตรวิทยาลัยภายใต้การอนุเคราะห์แห่งอุปถัมภ์ของพระท่านศาสตราจารย์มารุตบุญนาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และอยู่ภายใต้อุปถัมภ์ของคณะสงฆ์อนัมนิกายแห่งประเทศไทยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ